สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมนะครับโจเข้แดงนะครับ ออกมาติดตามผลแปลงสาธิตชุดสะท้านทุ่งนะครับ ในพื้นที่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยว มาทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผมดอนชมพูครับผม อยู่บ้านวังแขมอำเภอสระโบสถ์ครับ
ครับ อันนี้ พี่ดอน ฉีดสะท้านทุ่งไปเนี่ยแล้วก็หว่านปุ๋ยรอบแรกไปแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับ มี ความแตกต่าง ยังไงบ้างครับ กับที่ฉีดสะท้านทุ่งกับไม่ฉีดสะท้านทุ่ง
ก็มีความแตกต่างมากครับแต่ฉีดสะท้านทุ่งไปแล้วได้ลดปุ๋ยเหลือหว่านปุ๋ยได้2 ลูกครับ
ครับจากปกติพี่ดอนหว่านกี่ลูกนะครับ
3-4 ลูกครับผมลดไปครึ่งนึงครับ
ปกติประมาณ4 ลูกเนาะ
ครับ
เป็นยูเรียป่ะครับพี่
ยูเรียครับ
ยูเรียนะครับ ใส่รอบแรกเนาะ
ครับผม
แล้วก็ที่เราทำการทดลองวันนั้นก็คือฉีดสะท้านทุ่ง ก่อนหว่านปุ๋ย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ลดปุ๋ยไป2 ลูก นะครับ ลดปุ๋ยไปแล้ว2 ลูก ข้าวเป็นยังไงบ้างครับพี่ดอน
ก็สภาพก็ ปกติเหมือนหว่านปุ๋ย4 ลูกครับแต่เราลดได้ลดปุ๋ยลงไป
ครับ เห็นพี่ดอนบอกว่าในทุ่งเนี้ย โรคใบไหม้กำลังระบาดเลย
ครับผม
ครับ แต่ของพี่ดอนไม่เป็นเนาะตอนนี้เนาะ
ครับผมไม่เป็นครับ
ครับ ก็ ข้าวนะครับ จะมีอาการเป็นยังไงนะครับ หลังฉีดสะท้านทุ่งและลดปุ๋ยไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้พี่ดอนพามาดูข้าวกันนะครับ
ครับผม
นี่ก็ใบเขียวดีเนาะพี่ดอนเนาะ
ครับผมเขียวดีครับ
เขียวตั้ง ไม่เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะพี่ใบเฟอร์เหมือน
ใบ แบครับไม่แบใบมันจะชี้ครับผม ใบข้าวจะชี้มันไม่แบเหมือนที่ว่าดัง
อย่างแบบเขียวแบบยูเรีย
ครับเขียวแบบหว่านปุ๋ยมากอะครับ
ใช่ เพราะว่าเราลดปุ๋ยไปครึ่งนึงแล้วก็ ลำต้นเนี่ย จะแข็งนะครับ ใบจะชี้ใบตั้ง ใบธงตั้งดีนะครับ แล้วที่สำคัญที่ผมสังเกตได้เลยในทุ่งเนี้ย ตั้งแต่ผมขี่รถเข้ามาเนี่ย เป็นใบไหม้นั้นเกือบทุกแปลงเลย
ครับผม
นะครับ แต่แปลงเนี้ยไม่เป็นนะครับ สังเกตได้จากใบ นะครับ ยังไม่เป็นใบไหม้ แต่แปลงข้างหน้าพี่เริ่มมาแล้วละ
ครับผมครับ
<laughs> ผมเห็นยุบไปเลยนะครับ แปลง
เขตนี้ก็เป็นกันเยอะครับผม แต่แปลงนี้มันยังไม่มีครับยังหาจุดเป็นไม่เจอ
ครับ นะครับ แล้ว อีกกี่วันใส่ปุ๋ยรอบสองนี่
ก็ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ
4-5 วันแล้วก็เราจะฉีดชุดสะท้านทุ่งนี่ก่อนหว่านปุ๋ย
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามดูนะครับว่า หลังหว่านปุ๋ยรอบที่2แล้วเราจะลดอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
เนาะพี่เนาะเพราะว่า เอ๊ะปกติรอบที่สองพี่ใส่ปุ๋ยสูตรอะไร
สูตร1888ครับ
18-8-8ปกติกี่ลูกนะพี่
ก็ปกติจะหว่าน7 ลูก
7 ลูกเดี๋ยวรอบนี้จะเหลือกี่ลูกดี
จะหว่าน4 หรือ 5 ลูกครับ
4 หรือ 5 ลูกนะครับในรอบที่สองจะลดปุ๋ยลงอีกนะครับ เดี๋ยวก็เรามาติดตามชมนะครับว่า ผลผลิตของแปลงพี่ดอนนะครับหลังจากฉีดสะท้านทุ่งแล้วลดปุ๋ยจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามยันเกี่ยวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้โจกับพี่ดอนนะครับขอลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ